สวัสดีชาวราศีพิจิกขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการทำนายช่วงเวลาของการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกให้ท่านจับตาดู3วันนี้ให้ดีภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์วันที่11วันที่12วันที่13หรือจะเป็นวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์กุมภาพันธ์ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก3วันนี้จะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์จะมีเรื่องราวดีๆความเป็นมงคลปรากฏกันเป็นดอกเห็ดกันเลยทีเดียวเริ่มกันแต่การงานการเงินสิ่งแวดล้อมรอบตัวท่านความไม่สบายอกสบายใจค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีเรียกได้ว่าดวงชะตาท่านนั้นจะอุดมสมบูรณ์จะมีรอยยิ้มจะมีแต่เสียงหัวเราะ3วันนี้จะเป็น3วันที่ท่านหายใจหายคอได้ทั่วท้องหรือจะเป็น3วันที่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงของความสุขในอนาคตถือว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีพิจิกไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว3วันนี้ปรับตัวอย่างไรกับเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องมงคลแต่เชื่อว่าโดดเด่นสมปรารถนาสมประสงค์ดังใจนึกอย่างแน่นอน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกถือว่า3วันนี้ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์วูบวาบเกิดขึ้นกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้ไม่ว่าจะด้วยตัวท่านเองหรือแม้แต่สถานการณ์รอบข้างคนที่อยู่รอบตัวนำพาพลิกผันให้ท่านนั้นไปอยู่ในจุดที่ดีหนักกลายเป็นเบาร้ายกลายเป็นดีสถานการณ์เกี่ยวกับการงานค่อนข้างที่จะชี้ไปในทิศทางที่เป็นมงคลยิ่งนักตัวท่านนั้นในขณะเดียวกัน3วันนี้ดูเหมือนว่าท่านจะได้รับโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นจากตัวท่านถือว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักรวมไปถึงตัวท่านนั้นในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมองคนอื่นหยิบโอกาสดีๆปาดหน้าผ่านหน้าผ่านตาท่านไปแต่ในคราวนี้ดูเหมือนว่าท่านจะไร้ซึ่งคู่แข่งจะไม่มีใครมากีดขวางท่านได้อาจจะมีตัวหลักหรือตัวจริงอันดับที่ดีกว่าท่านนั้นอาจจะยกธงขาวขอบายขอสละสิทธิ์จนทำให้โอกาสดีๆนั้นมาถึงมือท่าน ตัวท่านรับโอกาสนั้นไว้จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและในขณะเดียวกัน3วันนี้ตัวท่านยังคงจะได้รับโอกาสดีๆจากหัวหน้าไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านจะเป็นตัวแทนของหน่วยงานขององค์กรหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้รับผลงานชิ้นโบแดงรับงานพิเศษโครงการพิเศษที่ท่านรออยู่จุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่สิ่งที่ท่าน รอการอนุมัติสิ่งที่ท่านยื่นข้อเสนอไปก็ได้รับการอนุมัติได้รับการพิจารณามีความคืบหน้ามีข่าวดีปรากฏหรือแม้แต่ตัวท่านตกงานอยู่ท่านก็จะได้คนใกล้ตัวท่านยื่นมือมาช่วยนำพาให้ท่านนั้นได้งานทำสมหวังดั่งใจนึกรวมไปถึงสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะงานหลักงานเสริมอะไรที่เกี่ยวกับการงานที่ท่านเคยคิดมีแบบแผนโครงการที่ท่านรอโอกาสรอจังหวะเวลาดูเหมือนว่า3วันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นได้นำความคิดเก่าๆมาแก้ไขมาปรับปรุงหรือแม้แต่นำแบบแผนแบบโครงงานของท่านมาปัดฝุ่นประกอบเป็นรูปเป็นร่างจุดเริ่มต้นจะเกิดขึ้นใน3วันนี้เรียกได้ว่าจะเป็น3วันที่ตัวท่านนั้นจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองเต็มที่หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักหนทางค่อนข้างที่จะสะดวกสบายราบรื่นรวมไปถึงการติดต่อการพูดคุยการประสานงานกับหน่วยงานอื่นแผนกอื่นๆค่อนข้างที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดีเลยทีเดียวราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างงานท่านจะมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นให้ท่านรับรู้ให้ท่านสัมผัสได้3วันนี้จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอะไรที่ดูเหมือนเป็นปัญหาก็จะหมดฤทธิ์หมดเดชสู้ดวงชะตาของท่านไม่ได้ถือว่าเรื่องแรกชาวราศีพิจิกโดดเด่นอย่างมากเกี่ยวกับการงาน เรื่องที่2สิ่งใดที่ท่านรออยู่มีโอกาสจะปรากฏให้ท่าน3วันนี้จะได้รับข่าวดีอย่างที่ท่านหวังอย่างที่ท่านรอ หากจะมองว่าเป็นเรื่องการงานก็ดูเหมือนว่าใครที่ไปสมัครงานอะไรไว้สอบอะไรไว้ มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้รับทราบผลประกาศหรือแม้แต่มีข่าวดีเรียกตัวท่านไปสอบเรียกตัวท่านไปสัมภาษณ์เรียกตัวท่านไปรายงานตัวมีโอกาสจะปรากฏขึ้นได้หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นรอคอยการอนุมัติอะไรต่างๆก็จะสมหวังดั่งใจนึกและชาวราศีพิจิกในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นยังคงจะได้รับข่าวดีหากท่านเคยประกาศขายให้เช่าเซ้งสถานที่เซ้งร้านค้าก็จะมีกลุ่มคนหรือบุคคลให้ความสนใจเข้ามาติดต่อมีข่าวคราวความคืบหน้าเกิดขึ้นมีโอกาสปิดจ็อบปิดดีลกันได้สำเร็จ3วันนี้จะมีข่าวลักษณะนี้เกิดขึ้นกับตัวท่านถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รวมไปถึงเรื่องการเงินการอนุมัติการเงินการรอคอยเรื่องยื่นเอกสารเอกสารจะผ่านหรือไม่ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งที่ท่านรอคอยนั้นจะไปในทิศทางที่ดีจะได้รับการอนุมัติเอกสารท่านนั้นจะผ่านเกณฑ์ถือว่าตัวท่านนั้นไม่ต้องเสียเวลาตัวท่านนั้นจะได้อย่างที่ท่านหวังและยังคงครอบคลุมไปถึงเรื่องความรักสามีภรรยาท่านใดในตอนนี้ต้องการมีบุตรมีธิดารอคอยมานานมีโอกาสสมหวังสมปรารถนามีโอกาสได้รางวัลใหญ่มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นถือว่าจะทำให้ท่านมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้ม3วันนี้เรื่องราวดีๆจะปรากฏให้ท่านอย่างแน่นอนเรื่องเงินก็โดดเด่นเรื่องงานก็ถือว่าปัง ส่วนเรื่องครอบครัวนั้นจะอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงถือว่าในตอนนี้ดวงท่านแรงอย่างแน่นอนและเรื่องที่3ถือว่าเป็นเรื่องมงคลยิ่งนักชาวราศีพิจิกอะไรที่ท่านหนักอกหนักใจเปรียบเสมือนว่าดังไฟสุมอก3วันนี้ท่านจะได้แก้ไขท่านจะได้เคลียร์ ปัญหาที่คาใจอยู่นานมีโอกาสได้แก้ไขมีโอกาสได้สะสาง เรียกได้ว่าจะเป็น3วันที่ตัวท่านนั้นจะสบายอกสบายใจจะเป็น3วันที่ท่านยกภูเขาออกจากอกปัญหาจะหมดฤทธิ์หมดเดชจะไร้ซึ่งอุปสรรคถือว่าดวงชะตาท่านแรงใน3วันนี้อย่างแน่นอน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหากท่านเกิดปัญหาติดขัดไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานการเงินปัญหาสภาพแวดล้อมสิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่าน ดูเหมือนว่า3วันนี้จะเป็น3วันที่ปัญหาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นมาชัดเจน ให้ท่านรับรู้ปัญหาให้ท่านมองเห็นปัญหาจนตัวท่านนั้นสามารถพบเจอกับจุดเริ่มต้นจุดสาเหตุหลักที่เป็นปัญหาแก้ถูกจุดเกาตรงที่คันตัวท่านนั้นจะแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองแก้ไขด้วยตัวของท่านเองหรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัวท่านยื่นมือช่วยเหลือท่านให้ท่านนั้นสามารถแก้ไขสามารถปราบกับปัญหาต่างๆได้ ไร้ซึ่งอุปสรรคดวงชะตาท่านจะก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้3วันนี้จะเป็น3วันที่ท่านเคลียร์กับปัญหาแก้ไขกับปัญหา ปัญหาจะหมดฤทธิ์หมดเดชกันในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีท่านจะพบเจอกับทางออกไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นการงานความรักหรือแม้แต่สิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านปัญหาต่างๆนานาจะเบาทุเลาลงกันในช่วงนี้บางเรื่องบางปัญหาก็จบได้ภายใน3วัน บางเรื่องบางปัญหาก็สามารถแก้ไขหาหนทางออกได้จุดเริ่มต้นของปัญหาที่จะจบลงจะปรากฏให้ท่านพบเจอถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลที่ตัวท่านจะยกภูเขาออกจากอกจะสบายอกสบายใจหายใจด้วยทั่วท้องกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิก ซึ่งทั้ง3เรื่องราวที่กล่าวมานั้นถือว่ามีโอกาสจะปรากฏให้ท่านพบเจอจุดเริ่มต้นก้าวแรกจะปรากฏในช่วง3วันนี้ แต่ภาพรวมดวงชะตาท่านจะมีเรื่องราวดีๆหลั่งไหลเข้ามามากกว่า3เรื่องราวนี้อย่างแน่นอนถือว่าดวงชะตาท่านยิ่งใกล้เมษายนยิ่งแรงยิ่งดังดวงชะตาท่านถือว่าโดดเด่นอย่างมากเป็นราศีหัวแถวสำหรับชาวราศีพิจิก ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์นั้นไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพยากรณ์ตามตำราเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีทุกท่านครับ